สบายดีตอนเช้าพี่ๆเมื่อทุกคนเนาะในมื้อนี้เปียก็บ่ได้กลับบ้านเนาะเปียนอนที่ทำงานแล้วก็อากาศในมื้อนี้ก็ดีมากเลยเนาะแบบ ตะเวนออกแล้วหั้นนะแต่ว่า มีลมเนาะมีลมแรงก็เลยว่าเย็นมากเลยในตอนเช้าเนาะผมก็ปลิวไปหมดเลยเนาะลมแรงมากเลย เย็นมากๆในมื้อนี้เปียก็ สิพาพี่ๆไปซอกกินข้าวเช้าอยู่ที่ทำงานเนาะเพราะว่า เขาเจ้าก็เลี้ยงมื้อหนึ่งสามคาบเนาะแต่ว่าข้าว ข้าวเช้านี่เราจะได้แต่งกินเองเนาะคือเราอยากกินหมี่บ่หรือว่าอยากกินหยังก็แล้วแต่เราเนาะฉะนั้นมื้อนี้เราไปเบิ่งพร้อมกันเนาะว่ามื้อนี้สิกินหยังดี นี่คือ อันนี้จะเป็นไข่ อันนี้จะเป็นจะเป็นหมี่บางเนาะ มื้อนี้ก็เฮ็ดง่ายๆเอา กินลวกหมี่กิน หมี่จีน อันนี้คือหมี่จ้า มีสามถุงเนาะ โอ้อันนี้จะเป็นเกลือเป็นนัวมะเผ็ด
มีนี่แซ่บอยู่ได้เนาะบ่คืนเลย
อืม แซ่บ
ตัวนี้
อันนี้จะเป็นเจลเนาะ อันนี้จะเป็น ผักกาดส้ม
เอาเปรียบบ่กินข้าวซอย
บ่บ่มักกินเด้ เปื่อยก่อน
ใส่เลย
ใส่เลย ตอนนี้ก็น่าจะเปื่อยแล้วเนาะ อ๋อ อาหารถ้วยเซกสมบูรณ์แล้วเนาะ อันนี้คืออาหารเช้าของเปียในมื้อนี้เนาะ มากินอยู่ในห้องอยู่นอกมันหนาวลมแรง เปียนี่เป็นคนที่ว่าค่อนข้างกินเยอะ สมควรแล้วเนาะที่อ้วน <laughs> แซ่บหลาย ผมจิกลายเป็นหมี่แล้ว เพราะว่าทุกๆเช้านี่ส่วนหลายเราก็เปียมีแต่กินหมี่ คือเขาเว้าหั้นนะเส้นผมจิกิน เอ่อ จิกลายเป็นหมี่ ผมก็จิกูด แล้วก็หน้าก็จิมนคือไข่ เพราะว่ากินไข่เกือบทุกวัน อิ่มมากเลย ก็คือบริษัทที่เปียเฮ็ดเวียกนี่ก็หัวหน้าเพิ่นก็ใจดีหลายเนาะ มื้อหนึ่งเขาเจ้าก็เลี้ยงตอนเช้า ตอนสวย ตอนแลง เป็นสามคาบเนาะ แต่ว่าตอนเช้านี่พนักงานให้ทุกคน ผู้ใดอยากกินหยังอยากกินข้าวก็แล้วแต่เนาะ ให้แต่งกินเอง แต่ว่าตอนสวย แล้วก็ตอนแลงก็มีพ่อครัวแต่งให้พนักงานทุกคนกินเนาะ แล้วก็คือบ่ว่าพนักงานจะอยู่ไกลหรือว่าไกลเขาเจ้าก็ให้ที่พักให้บ่อนอนหั้นนะ แล้วก็ที่เปียได้กลับบ้านนั่นก็ย้อนว่าเปียคิดฮอดพ่อแม่เนาะ นอนอยู่พี้คืนนึงแล้วก็ไปบ้านคืนนึง เพราะว่าอ่าบ่ได้ไกลจากบ้านปานใดหั้นนะ อ่าแต่บ้านมาอยู่พี้ก็เปียคิดว่าเอ่อสี่กิโลกว่าๆเนาะ แต่ว่ามื้อวานนี้เขาเจ้าว่าแม่นห้ากิโลเนาะ พอดีห้ากิโลเลยมาฮอดอยู่พี้ก็ก็บ่ได้ไกลเนาะ ต่อไปเปียก็จะได้ไปทำงานต่อเนาะ ยังไงขอฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้น้องเปียเด้อ ขอบใจหลายๆเนาะ พบกันในคลิปต่อไป บ๊ายบายเด้อ